ไปดูผลงานของทีมแบดมินตันไทยกันก่อน
ครับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทาง
อืม โอ้โห
นี่
เรียกว่าแทบจะทุกประเภทเลยครับเราเอ่อพูดกันเองก็
ค่ะ เขิน <laughs> ใช่เก่งจริงเมื่อวานเร็วมากนะ
ต้อนอ่ะ เก่งจริง ครับ
ยังคือรู้สึกแอบรู้สึกว่าบาสปอป้อเมื่อวานนี้จบงานเร็วกว่า ก่อนหน้านี้อีกไหมใช่ไหมอืม
ใช่ฮะ แล้วก็มีคู่คู่ชายล้วนอ่ะ โอ้โห ก็แบบยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เอาชนะตั้งแต่ฝรั่งเศส แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นทางฝั่งของเช็กนะครับเอาเราไปดูปอป้อเนาะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นคู่ผสมนะครับ
อืม
บาสเดชาพลกับปอป้อทรัพย์สิรีนะครับ เอ่อจะลงแข่ง พร้อมสูสีกันกับทางฝั่งของสกายกับทางเอ็ม
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นแบตคู่ผสมครับที่เราถ่ายทอดสดไปนะฮะเจอกับคู่แข่งที่มาจากแอลจีเรีย แต่ว่าเขาเติบโตในฝรั่งเศสก็ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมเสียงเชียร์เนี่ยโหมันมันดังมากเลยครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากเอ็มกับทางฝั่งของสกายที่ก่อนหน้านี้เจอกับเจ้าภาพครับโหแล้วแบบ
ค่ะ
ตบกันเสียงดังสนั่นมากเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นฝั่งของเรานะครับ สูสีอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ครับ อือหือคุมหน้าเน็ตยอดเยี่ยมมาก เราก็เอาชนะไปได้นะครับสองเกมนะครับ เกมแรกนี่ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็เกมที่สองค่อนข้างขาดฮะ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ ก็ชนะทั้งสองแมตช์การันตีการเข้ารอบ ก่อนรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะครับ
นี่
แมตช์สุดท้ายเนี่ยจะแข็งทั้งคู่ผสมแล้วก็ชายคู่ของเรา เพราะว่าจะเจอกับมือวาง
ค่ะ อืม
นะครับ บาสกับปอป้อเนี่ยเจอกับมือสามของโลกจากเกาหลีใต้ นะจะเป็น ค่ำวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราดูโปรแกรมกันอีกทีนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเราแทรกอะไรได้เดี๋ยวเราจะแทรกนะครับพูดพูดได้แค่นี้ก่อน
อ่าใช่ ใช่ คือมันยากเหมือนกันนะแบบมันโหหลายชนิดกีฬามากเลยอะค่ะ
<laughs> อ่า เมื่อวานก็ตัดตัดสลับกันตลอดนะครับอ่านี่คือคู่ผสมนะครับที่ก็แบเบอร์นะครับ ยุโรปสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะฮะทีนี้ไปประเภทชายคู่กันบ้างครับ เมื่อวานนี้ ตอนแรกคาดการณ์กันว่าจะมีโอกาสแบบสามเกมหรือเปล่าไม่เลยครับโอ้โหเอ็มสุภัคกับสกายกิตตินุพงศ์ครับ โอ้โหรูปร่างดีมากๆเลยนะครับเขาเป็นคู่สองคนที่รูปร่างแตกต่างกันแต่ว่า
โอ้โหแล้วดู
เข้าคู่กันได้ดีจริงๆนะครับ นี่ฮะสกายกิตตินุพงศ์ครับสูงเพียงแค่เมตรหกสิบสามนั่นเองนะแต่ว่าแบดมินตันไทยอ่ะสมัยก่อนอ่ะตัวไม่ค่อยสูง
อืม อืม
<laughs> นะครับแต่ว่าได้ความคล่องแคล่วเนี่ยครับรวมถึงสุภัค
เร็วมากเลยนะคู่
ที่ใช่ฮะ ตบปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปัก อ๋อวีรพลติดทีมชาติแล้วฮะคุณนัทครับก็ ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ได้ครับ <laughs> ครับ
ก็ ถ้าคุณเป็นพลติดทีมชาติป่านนี้นะโอ้
โอ้โหแต่ว่า นั่งดูแล้วก็ได้บรรยายแล้วก็คันไม้คันมือมาก
เออรู้สึกอยากกลับคืนคอร์ตใช่ไหม
โอ้โห นี่คือเขาตีกันยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ว่า สู้เราไม่ได้ครับจนเดี๋ยว เอ่อต้องไปเจอกับมือวางอันนี้จะเป็นของจริงแล้วนะครับจะเจอจากเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายเราชนะไปสองเกมรวดนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามก็ตั้งแต่ผ่านมาแบดมินตันจะมีแค่ เมซ้ายสุพนิดาที่โอ้โหเซตเอ่อเกมแรกนี่ลุ้นแทบตายครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะโอลิมปิกครั้งแรกจะตื่นสนามหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านคู่แข่งมาได้
เนี่ยคุณป๊อปถามว่าแบบ คือเวลาเราสัญญาณส่งมาเนี่ยเราเลือกไม่ได้ถูกไหมคุณป๊อป
ครับ เรื่องอะไรครับพี่
ว่าจะถ่ายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือสลับได้
ก็ สลับได้ครับแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าชนช่องเก้าชนช่องเจ็ด
อ๋อชนกับช่องอื่นไหมอ่าเข้าใจ
เออ ก็คือเราเราถ่ายร่วมกันสามช่องต้องเป็นแบบ
ต้องแบ่งๆกันไป
จริงๆตามตามสล็อตของ พี พี ที วี คือสี่ทุ่มถึงตีสองแต่ถ้าหากว่ามีก่อนหน้านี้มีนักกีฬาไทยเราสามารถคุยกับศูนย์
ค่ะ
ไอ บี ซีได้ว่าอ่าอันนี้
อื ม
ชนกับใครไหมถ้าไม่ชนอ่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะ อ่า คุณพานุวัฒน์บอกว่า พี พี ที วี ต้องจัดแบดมินตันแล้วครับ ผู้ประกาศข่าวกับผู้ชม
ฮะ
ส่งคุณป๊อปไปเลย ไปแข่ง
อ๋อ <laughs> สบาย
<laughs> เอ อนะคะอ่ะอันนี้เป็นแบดมินตันนะคะก็
สบายดีดูโอ้โหสักพักตบ
ไทยเราก็ยังได้ลุ้นกันอยู่นะสำหรับ
ตบ
เอ่อหลาย ๆ ประเภท ส่วนเมื่อวานนี้ไปดูน้อง
ใช่
เอส ที กันบ้างค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เลยกับการลงสนามแข่งขันของน้อง เอส ที นะคะ ที่แข่งขันโอลิมปิกด้วยอายุน้อยที่สุด สิบสอง ปีเท่านั้นค่ะ แข่งสเก็ตบอร์ดในประเภท street นะคะ มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบสอง คน แล้วก็จะหานักกีฬาที่ทำผลงานที่ดีที่สุด แปด คนเนี่ยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ปรากฏว่าน้อง เอส ที ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ คือคะแนนรวมเนี่ยในรอบ run แล้วก็ trick ได้ สองร้อยจุดเจ็ดห้า คะแนนจบอันดับ สิบเจ็ด ค่ะ มีใครลุ้นเหมือนนี่นามั่งตอนที่แบบน้องทำแล้วแบบ
อืม
รอบสุดท้ายอะแล้วนั่งดูอยู่กับเพื่อน
ครับ
ตองคุณตองตองนั่นแหละตองตอง
อืมอืมอืม
แล้วตองตองเล่นเขาเรียกอะไรรู้เรื่องสเก็ตบอร์ดไง
โอ้เหรอฮะ
เออเขาก็บอกว่าหูท่าที่น้องเอสที
โอ้โหน่าน่าเชิญมามากเลย
ทำเนี่ยที่มันเป็นแบบ backflip อะไรอย่างเงี้ยแล้วติดด้วยอ่ะแล้วได้คะแนนแล้วคือเราลุ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏน้องท่าสุดท้ายก็คือต้องแบบยากหน่อยไงเพื่อที่จะคะแนนมันจะรวมขึ้นมาให้ได้
อื
ถ้าใครดู เอส ที เมื่อวานจะมี
ม
นักสเก็ตบอร์ดอเมริกาของจากอเมริกาคนหนึ่งอะที่ผมยาวๆอะเขาพยายามทำท่าสุดท้ายให้ติดเพื่อคะแนนมันขึ้นมาแล้วเข้ารอบได้
อ๋อ
เราก็เลยแบบอ๋อฉันก็ดูไม่เคยรู้ไงดูแต่สเก็ตบอร์ดไม่เคยดูว่าเขาแข่งกันยังไง
โอ้
โอ้แต่น้องก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ด้วยอายุ สิบสอง ปีเท่านั้นเองคุณแม่ได้ยืนให้กำลังใจแล้วก็ที่เราประทับใจคือตอนที่ทำท่าสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วน้องทำไม่ติดอ่ะคือแบบล้ม
ครับ
แต่น้องยกมือไหว้รอบสนามเลยอ่ะคือแบบโอ้ยเรา
อืม
รู้สึกแบบสุดยอดมากๆ และน้องคือบอกเลยนะว่าหนูจะกลับมาเอาเหรียญครั้งหน้า
เข้มแข็งแน่นอนนะคือสิบสอ่งผ่านโอลิมปิกแล้ว <laughs> โหลองคิดดูดิ
ใช ใช่ สิบสอง ปีอะนะคะส่วนตัวเนี่ยน้องก็บอกว่าก็พอใจกับผลงานของตัวเองระดับหนึ่งนะคะ แต่จริงๆคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็คงเป็นเพราะเรื่องของสมาธิที่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ อีก สี่ ปีข้างหน้าจะกลับไปพัฒนาตัวเองและกลับมาคว้าเหรียญกลับไปเมืองไทยให้ได้
เข้าใจได้เลยครับ
ก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่ทำให้ส่งมาถึงจุดนี้ แล้วก็มีแรงฮึดมาก หลายๆคนสงสัยน้อง เอส ที ทำไมชื่อ เอส ที
อืม
อ๋อคือมาจากชื่อคุณพ่อคุณแม่เขา
อ๋อตัวย่ออย่างนี้เหรอครับอื
อ่า ใช่ใช่เนี่ยก็คือแบบเดี๋ยวคุณแม่ยืนเชียร์อยู่เต็มที่มาก
ม ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ
แล้วประทับ ยอดเยี่ยมจริงๆป๊อปแล้วคือแบบในความกดดันน่ะเนอะป่ะมันคือแบบเรียกปุ๊บไปโชว์เหมือนแบบทีละคนน่ะคือ S เนี่ยชื่อเล่นคุณพ่อคุณแม่ชื่อตูนเป็นตัว
ใช่ครับ อืม
T ก็เลยรวมกันเป็น เอสทีนะคะ
อืมน่ารักจัง โหไม่ต้องห่วงเลยครับน้องครับสิบสองปีผ่านโอลิมปิกครับย้ำอีกทีไม่ใช่ว่าคือกีฬาเนี่ยจริงๆพรุ่งนี้มันจะไล่นะครับ
อืม ใช่
ถ้าเป็นกีฬาเยาวชนเข้าอ่ะกทมกีฬาแห่งชาติ
อ่า ใช่
ผ่านไปซีเกม
อืม
ผ่านไปเอเชียนเกม
ใช่นี่ไปโอลิมปิกจ้ะ
โอลิมปิกเลยฮะ โอ้โหไม่ต้องสืบ
<laughs> สุดยอดแต่ว่าเหรียญทองของเอ่อสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นญี่ปุ่นสองคนเลยค่ะ
ญี่ปุ่นนะ
แล้วก็อีกคนนึง
ที่เขาบอกว่าเล่นขำๆแล้วสุดท้ายเป็นเป็นแชมป์โลกได้นะฮะ
โอ้ใช่ ใช่
เหรียญทองนะครับจากญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่สุดยอดมากนะคะตามให้กำลังใจน้องเอสซีกันต่อไปนะคะ